นิทานเรื่องหมีกับนักเดินทาง กาลครั้งหนึ่ง อ้วนกับผอมเป็นเพื่อนรักกัน วันหนึ่ง ในขณะที่ทั้งสองเดินทางท่องเที่ยวเข้าไปในป่า พวกเขาก็พบกับหมีหิวโซตัวหนึ่งกำลังเดินตรงมาที่พวกเขา ผอมเห็นดังนั้นก็รีบปีนหนีขึ้นบนต้นไม้ทันที ส่วนอ้วนก็พยายามจะปีนขึ้นไปบ้าง แต่ว่าตัวของเขาหนักเกินไป เขาจึงร้องขอให้ผอมช่วย ช่วยดึงฉันขึ้นไปหน่อยสิเพื่อน ฉันปีนขึ้นไปไม่ได้ เรื่องอะไรล่ะ เจ้าตัวหนักจะตาย หากฉันช่วยดึงเจ้าขึ้นมา มีหวังฉันต้องพลัดตกลงไปโดนหมีฆ่าตายแน่ๆ ผอมรีบปฏิเสธ อ้วนหมดหนทาง ไม่รู้จะหนีอย่างไร เขาจึงแกล้งตาย นอนลงแน่นิ่งไม่กระดุกกระดิก เมื่อหมีเข้ามาดมใกล้ๆ ก็คิดว่าเขาตายแล้ว จึงไม่กินเขา แล้วเดินกลับเข้าป่าไป ผอมจึงลงมาจากต้นไม้ แล้วเอ่ยถามด้วยความสงสัยว่า นี่ ก่อนเจ้าหมีจะเดินไป มันมากระซิบบอกอะไรกับเจ้าเหรอ มันบอกฉันว่า อย่าไปร่วมทางกับคนที่ทิ้งเพื่อน เพื่อหนีเอาตัวรอดคนเดียวอย่างเจ้าน่ะ พูดจบ อ้วนก็เดินจากไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เพื่อนแท้ย่อมไม่ทิ้งกันในยามทุกข์ยาก